สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ฝาท้ายนะครับทำฝาท้ายล็อกนะครับ หลังจากที่ มี รีโว่มีไฟท้ายเริ่มหายนะครับ ก็ ติดตั้งซะหน่อยนะครับฝาท้ายล็อกอันนี้ยังไม่ได้ล็อกนะครับอันนี้ก็ อ๋ออันนี้ล็อกอยู่อันนี้กดล็อกอยู่ นะครับก็กดล็อก นะครับ ก็จะเปิดได้ นะครับ เสร็จแล้วก็ ล็อกนะครับ ก็จะเปิดฝาท้ายไม่ได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ ก็ติดตั้งประมาณนี้นะครับเซ็นทรัลล็อคติดตรงนี้นะครับ นี่ครับ เจาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้แกนเซ็นทรัลล็อคนะครับเข้าไปขัด ที่เปิดนะครับตรงนี้นะครับ พอขัดปุ๊บก็จะ เปิดไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางการติดตั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มารีวิวกันนะครับ วิธีติดตั้ง นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ